สวัสดีครับแอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม 2564 นะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2564 โดยนะครับคาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้จะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคใต้แอดมินก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้นะครับระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วยนะครับผมในระยะนี้สำหรับทะเลอันดามันตั้งแต่ตอนบนนะครับตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปคลื่นจะสูงได้ 2-3 เมตรเลยนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรเลยนะครับโดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปคลื่นจะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง 2 เมตรนะครับ ส่วนอ่าวไทยตอนบนนะครับคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงได้ 2 เมตรเลยนะครับขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้เนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนบน ซึ่งโชว์อยู่นะครับในภาพในขณะนี้นะครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนในวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ซึ่งจะพัดเข้ามาปกคลุมนะครับบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยโดยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะเป็นตัวพัดนำฝนเข้ามาจะทำให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้ยังจะเน้นอากาศร้อนนะครับอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 39-40 องศาเซลเซียสได้นะครับยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับฝนส่วนมากจะเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนเพชรบูรณ์ตากกำแพงเพชรและพิจิตรยังเป็นฝนเล็กน้อยอยู่นะครับในวันนี้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันความร้อนสะสมอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 37 จนถึง 39 องศาเซลเซียสได้นะครับในบางพื้นที่ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับจาก 20% ของพื้นที่จะเพิ่มขึ้นเป็น 30% ของพื้นที่นะครับรวมถึงจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับโดยอากาศร้อนจะเน้นในตอนกลางวัน ส่วนนะครับฝนจะเริ่มเข้ามานะครับในวันนี้โดยนะครับในช่วงบ่ายจะมีฝนเป็นลักษณะของการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับส่วนนะครับฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมนะครับบริเวณภาคอีสานฝั่งตะวันออกที่ติดกับบริเวณประเทศลาว โดยจะเริ่มนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 21 นาฬิกาเป็นต้นไป และกลุ่มฝนปานกลางนะครับจะเริ่มมีการกระจายตัวทั่วบริเวณภาคอีสานโดยจะเน้นบริเวณภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนคืนของวันที่ 23 ต่อคืนของวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 แต่ฝนจะเริ่มนะตั้งแต่หลังเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคอีสานฝั่งตะวันออกและจะเน้นนะครับบริเวณภาคอีสานทางตอนบนนะครับโดยในวันนี้นะครับฝนจะเน้นที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนมสกลนครชัยภูมิสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญรวมถึงมุกดาหารด้วยนะครับผม และในบางพื้นที่นะครับอาจจะตกได้ข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับผม ส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลางนะครับวันนี้นะครับจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับบริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ อาจจะมีได้ที่ราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี สระบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์พระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามรวมถึงสมุทรสาครนะครับผมโดยกลุ่มฝนจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 39 องศาเซลเซียสนะครับอากาศร้อนสะสมจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดฝนได้นะครับจากแนวปะทะอากาศ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคตะวันออกนะครับในวันนี้จะมีเมฆเป็นส่วนมากฝน 40% ของพื้นที่รวมถึงนะครับอาจจะมีได้ที่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราด จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ หรือฝั่งอ่าวไทย จะมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับและจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งเน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับหรือฝั่งอันดามันในวันนี้นะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้น 70% ของพื้นที่รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ โดยนะครับตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับ และตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้นะครับจะมีเมฆเป็นส่วนมากรวมถึงจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับโดยสรุปนะครับในวันนี้ฝนที่จะเกิดขึ้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกทางตอนบนนะครับจะเน้นเวลาประมาณ 21 นาฬิกาที่บริเวณสร้างคอมพรเจริญบ้านโพนของ บ้านดอนดูศรีสงครามนาว่าวานอนนิวาสบ้านทุ่งบ้านคำบอนบ้านเชียง บ้านนาดี นาว่าบริเวณนี้นะครับรวมถึงนะครับที่บริเวณสุโขทัยพิษณุโลกบ้านหนองจังพรานกระต่ายบ้านลานตาบัวเนินมะปรางพิจิตรบ้านใหม่บ้านซำหวายนครไทยบ้านชาติตระการบริเวณนี้นะครับและนะครับกลุ่มฝนตั้งแต่เวลาประมาณ 23 นาฬิกาเป็นต้นไป จะเน้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับโดยจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนบนน้ำโสม เชียงคานเวียงจันทร์นากลางอุดรธานีสร้างคอมพรเจริญนาว่าบ้านธาตุสกลนครบ้านดงสวรรค์บ้านนาคำกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารชานุมานอำนาจเจริญพยัคฆภูมิพิสัยศิลาราชอุบลราชธานีเดชอุดมนะครับบริเวณนี้ส่วนนะครับในด้านของพายุไซโคลนในขณะนี้ก็เริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้นนะครับโดยดึงดูดของอุณหภูมิน้ำทะเลรวมถึงความชื้นนะครับมาเลี้ยงตัวเอง และนะครับคาดว่าจะพัดเลียบชายฝั่งขึ้นสู่บริเวณทางตอนบนนะครับมุ่งหน้าบริเวณประเทศอินเดียเป็นลำดับถัดไปนะครับผม และหลังจากพายุไซโคลนเคลื่อนที่ออกไปห่างจากบริเวณประเทศไทยนะครับกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยร่องมรสุมจะพาดผ่านนะครับรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มสาดฝนเทฝนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยกันนะครับ บริเวณประเทศไทยก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ